ผมต้นจากร้าน Mirage Audio ครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานของ Accord G ไนน์ นะครับ Hybrid นะครับ เดี๋ยวเราไปชมทีละฟังก์ชันเลยครับ เป็นรถเพิ่งออกมานะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปชมกันครับ คันนี้มีการติดตั้งเพิ่ม จี พี เอส นะครับ ดิจิตอลทีวีแล้วก็ Mirror Link นะครับ อันนี้คือระบบเดิมของรถนะครับ ผมจะกด Source นะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ ไปที่ เอ ยู เอ็กซ์ เพื่ออ่า
เราผิด ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง
วิดีโอนะครับ
เพราะมันเป็นหน้าที่ของเรา ที เอ็ม บี ที่ต้องเปลี่ยนและให้
เรียบร้อยครับ ก็เข้าไปอยู่ในโหมดของดิจิตอลทีวีครับ
ให้คุณได้เห็นว่าธนาคารเป็นได้มากกว่าที่คิด
แต่ว่าจะแตกต่างจากร้านอื่นครับคือของเรามี
กับชีวิต
จี พี เอส
เมื่อต้องการ
นะฮะ
ในสิ่งที่ไม่เคยมี
กดเข้าไปอย่างนี้ครับ
ก็ต้องเริ่มทำ
เอานิ้วสไลด์ลงมาครับปุ๊บ
ในสิ่งที่ไม่เคยทำ
ภาพจะตัดเป็น จี พี เอส ครับ ของเราสามารถทัชสกรีนจากจอเดิมได้เลยครับ เช่นอยู่ร้านมีหลาดนะครับ
เพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น
ค้นหาสถานที่ ค้นหาแบบกำหนดเองนะครับ ในเมืองกรุงเทพมหานคร ค้นหาจากชื่อนะครับ เช่นเราอยู่ร้านมีหลาดนะครับ มอมาโอเค ผลลัพธ์จอมานะครับ อ่า เจอแล้วครับ ทั้งรัชดาและศรีนครินทร์โอเค เรียบร้อยครับ ถ้าต้องการไปดูทีวีใหม่นะครับ สไลด์แค่นี้ครับ ภาพก็จะตัดมาดิจิตอลทีวีครับ อ่า อันสุดท้ายก็เป็น Mirror Link กันนะครับ ถ้าท่านมีสมาร์ทโฟนก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ อ่า ครับผม ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ